สวัสดีค่ะ ปกติเวลาเราพูดถึงการลงทุนเนี่ยนะคะคำว่ากระจายความเสี่ยงนี่คือมาเป็นอันดับแรก ๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นคัมภีร์เลยก็ว่าได้ กระจายหุ้นกองทุนสินทรัพย์ต่าง
ใช่ค่ะทำเพื่อความอุ่นใจ แต่พอดีเราไปเจอข้อเขียนชิ้นหนึ่งที่แบบน่าสนใจมาก มันเหมือนมาเขย่าความคิดนี้เลยค่ะ ชวนมองว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังโฟกัสผิดจุดกันอยู่หรือเปล่า
ๆ ประเด็นนี้น่าคุยครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกแนวคิดนี้กันค่ะ ว่ามันท้าทายวิธีคิดเดิมๆของเรายังไงบ้าง
ได้เลยครับ คือข้อเขียนนั้นเขาตั้งคำถามได้น่าสนใจมากนะครับ ว่าไอ้การกระจายเยอะๆ ที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันให้ความปลอดภัยจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การซ่อนความไม่เข้าใจของเราเอาไว้กันแน่
อ๋อ โอเคค่ะ น่าคิดมาก งั้นเรามาลองแกะดูนะคะ คือข้อเขียนเนี้ยเขาชี้ว่าบ่อยครั้งเลยเนี่ย การที่เรากระจายพอร์ตไปเยอะๆ หลายๆ ตัว
ครับ ครับ
มันอาจจะทำไปเพื่อลดความกลัวมากกว่า คือไม่ได้มาจากความเข้าใจจริง
เหมือนเอาจำนวนเข้าว่าว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนแค่หวังว่าอะถ้าตัวนี้พลาด
ก็ยังมีตัวอื่นช่วยพยุงไว้
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงที่แท้จริงเลยก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ จุดที่ผู้เขียนเขาเน้นมากๆ แล้วผมว่ามันคมคายดี คือเขาบอกว่าความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราถือสินทรัพย์อะไร
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ว่าเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงถือมันตั้งห่าง
อ๋อ
ไอการลงทุนโดยที่เราไม่เข้าใจถ่องแท้เนี่ยแหละครับ คือความเสี่ยงของจริงเลย ต่อให้พอร์ตดูเหมือนจะกระจายตัวสวยหรูแค่ไหนก็ตาม
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนต้องกลับไปตั้งหลักคิดเรื่องการเลือกสินทรัพย์ใหม่หมดเลยนะคะ
ครับผม
งั้นก็แสดงว่าการที่เราเน้นกระจายความเสี่ยงแบบเดิมๆเนี่ย มันเหมือนมองจากมุมของความกลัว กลัวเจ็บ กลัวพลาด
ถูกต้องครับ เป็นมุมมองแบบตั้งรับป้องกันความเสียหาย
ค่ะ
ในขณะที่แนวคิดใหม่ที่ข้อเขียนนี้เสนอนะครับ เขาชวนมองไปที่การกระจายโอกาส
กระจายโอกาส
ใช่ครับ ซึ่งมันการมองจากมุมของความเข้าใจแล้ว คือฉันเห็นนะ ว่าตรงนี้มีศักยภาพ และฉันจะให้โอกาสมันเติบโต
อืม
มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดเลยๆแหละครับ จากการป้องกันตัวไปสู่การวางแผนเชิงรุก เพื่อสร้างการเติบโต โดยมีความเข้าใจเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง
เมื่อกี้ที่พูดเรื่องความเข้าใจมีประเด็นหนึ่งในข้อเขียนที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งมาก เขาเปรียบเทียบว่าการถือหุ้น 10 ตัว แต่ไม่เข้าใจธุรกิจไม่เข้าใจอะไรเลยสักตัวเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจจะเสี่ยงกว่าการถือแค่ 3 ตัวที่เราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งจริง ๆ เข้าใจโมเดลธุรกิจ แนวโน้มผู้บริหารอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ถ้ามองในภาพรวมของกลยุทธ์เนี่ย การลงทุนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ มักจะมาจากการเข้าใจอะไรบางอย่างแบบลึกซึ้งมากๆ
ค่ะ
มากกว่าการรู้แบบผิวเผินไปหมด 10 เรื่อง การเดิมพันที่เราคำนวณมาอย่างดีบนพื้นฐานของความเข้าใจเนี่ยนะครับ มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการกระจายความไม่รู้ของเราไปทั่วนะ
แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้นะคะว่า อ้าว แล้วถ้าเราดันเข้าใจผิดพลาดกับ 3 ตัวนั้นล่ะ การไม่กระจายแบบนี้มันไม่ยิ่งเสี่ยงกว่าในมุมมองเดิมเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ซึ่งจริง ๆ ผู้เขียนเขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามกระจายเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญคือลำดับความสำคัญมากกว่า ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ ก่อนเนี่ย การตัดสินใจหลังจากนั้นว่าจะถือกี่ตัว หรือกระจายแค่ไหน มันจะเป็นผลพลอยได้ที่มีเหตุผลรองรับ
ค่ะ เข้าใจแล้ว
คือมันไม่ใช่การกระจายเพื่อกลบเกลื่อนความไม่รู้ ความเสี่ยงจากการที่เราอาจจะเข้าใจผิดใน 3 ตัวเนี่ย มันก็ยังอาจจะควบคุมได้ดีกว่าความเสี่ยงจากการที่เราไม่รู้อะไรเลยใน 10 ตัวนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนเลย งั้นก็พอจะสรุปได้ว่า สิ่งที่ข้อเขียนนี้พยายามจะสื่อสารก็คือ ความเสี่ยงที่แท้จริงในการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่การเลือกผิดตัวซะทีเดียว
ครับ
แต่คือการลงทุนไปโดยที่ไม่มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานเลยต่างหาก
ถูกต้องครับ ประเด็นหลักเลย ไม่ใช่ว่าเราต้องรู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้
ค่ะ
แต่เราต้องรู้ให้ชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่เราเลือกลงทุนไปเนี่ย มันกำลังพาเราไปสู่อะไร เราคาดหวังผลอะไรจากมัน แล้วมีเหตุผลอะไรที่มันหนักแน่นพอให้เราเชื่อมั่นในสิ่งนั้น
อืม
การมีความเข้าใจที่ชัดเจนตรวจสอบได้นี่แหละครับ คือเกราะป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าการบ้านของนักลงทุนอาจจะต้องเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นหาว่าจะกระจายไปสินทรัพย์อะไรดี
ครับ
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการใช้เวลาทำความเข้าใจโอกาสที่เราสนใจอย่างจริงจังมากขึ้น ความปลอดภัยที่แท้จริง อาจจะได้วัดกันที่จำนวนหลักทรัพย์ในพอร์ตอย่างเดียว
ใช่ครับ แต่วัดกันที่คุณภาพของความรู้ที่เรามีต่อสิ่งนั้นๆ มากกว่า
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่ท้าทายให้เราคิดต่อยอดไปอีกนะคะ
ครับ
คือถ้าความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมันสำคัญขนาดนั้น จริง ๆ แล้วเราจะมีวิธีวัดผลหรือสร้างความเข้าใจที่ว่านั้นได้ยังไงคะก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนจริง
โห อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลยครับ
ๆ ใช่ไหมคะ มันคงต้องใช้วิธีคิดหรือเครื่องมือที่มันนอกเหนือไปจากการดูแค่กราฟราคา หรืออัตราส่วนทางการเงินแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แน่ ๆ เลยค่ะ
น่าคิดมากครับว่าเราจะวัดความเข้าใจก่อนลงเงินจริงได้ยังไง คงต้องไปหาคำตอบกันต่อครับ